ถัดจากเรื่องของเด็ก 14 ไปดูเด็ก 16 ค่ะ น้องผู้หญิงคนนี้ถูกอดีตเจ้าอาวาสกระทำชำเรานานหลายเดือนด้วยนะคะ แถมยังขู่ด้วยบอกว่าถ้าไปบอกใครจะปล่อยคลิป แล้วก็จะรื้อบ้านอีกต่างหากนะคะ คือเขาไปแจ้งความแล้วแหละทางครอบครัวก็รับทราบเรื่องนี้นะคะ แต่ก็ดูเหมือนว่าคดียังไม่มีความคืบหน้า แล้วก็ถูกอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ย ราวีไม่เลิกด้วยคุณผู้ชม
อืม
เดี๋ยวดูภาพเหตุการณ์นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าต้องเซ็นเซอร์ไว้นะเพราะนี่เป็นหลักฐานคลิปที่แอบถ่ายพฤติกรรมของชายวัย 78 ปีเป็นอดีตเจ้าอาวาสแห่งหนึ่ง ในตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระทำชำเรานางสาวบีเราใช้นามสมมุติทั้งหมดนะคะ โดยคลิปเนี่ยคือจะให้เด็กมานั่ง เหมือนนั่งตัก แล้วก็บางช่วงบางตอนก็สัมผัสตัวเด็กด้วย กระทำชำเราเสร็จกิจแล้วก็ยกขวดเบียร์ขึ้นมาดื่มอีกด้วยค่ะ
อื้อฮือ
นางสาวบีเล่าว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยอดีตเจ้าอาวาสโทรมาหาบอกว่าจะซื้อลอตเตอรี่มีกี่ใบเอามาให้หมดเลย แล้วก็โทรตามให้เอาลอตเตอรี่มาให้เนี่ยดึกดื่น 4-5 ทุ่ม เธอก็ไป ทีนี้ไม่ยอมจ่ายตังค์บอกว่ามานั่งตักหน่อย ถ้าไม่มานั่งตักเนี่ยไม่ให้กลับบ้านนะ เดี๋ยวจะโดนตีด้วย นางสาวบีเลยยอมนั่งตักหลังจากนั้นอดีตเจ้าอาวาสก็ลวนลามเธอค่ะจับหน้าอกหอมแก้ม หลังจากนั้นอดีตเจ้าอาวาสโทรมาเรื่อยๆนะคะแถมยังขู่ด้วยว่าถ้าไม่มาหาจะทุบบ้านรื้อบ้านเพราะว่าบ้านของนางสาวบีเนี่ยอยู่กับครอบครัวในที่ดินวัดเธอก็กลัวจะไม่มีที่อยู่ พี่ชายรู้เรื่องนี้นะคะบอกว่าเคยรู้มาว่าอดีตเจ้าอาวาสรายนี้เนี่ยเคยแอบดูน้องสาวเข้าห้องน้ำด้วยแล้วก็อ้างแบบนี้ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ให้มาหาหน่อยแล้วก็ลงมือกระทำอนาจารบ่อยครั้ง น้องสาวมีพัฒนาการช้าป่วยเป็นโรคเท้าแสนปมค่ะรวมถึงเลือดจางอีกด้วยเจ้าอาวาสเรียกน้องสาวไปกระทำชำเราจนตัวเหลืองซีดความดันต่ำตัดสินใจเดินไปบอกอดีตเจ้าอาวาสบอกว่าอย่าทำอะไรน้องผมเลยถ้าเกิดว่าน้องเขาท้องขึ้นมาเนี่ยพวกผมเลี้ยงดูกันไม่ไหวนะแล้วน้องเขาก็ไม่ค่อยดีด้วยแค่นี้ผมก็จะไม่รอดอยู่แล้วอดีตเจ้าอาวาสปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีอะไร
อืม
อ้าวเดี๋ยวฟังหน่อยนะคะเสียงของพี่ชายที่เป็นพี่ชายของน้องนะคะที่ถูกกระทำชำเราค่ะเชิญค่ะ
ผมก็ไปเตือนกับเจ้าอาวาสบอกหลวงตาอย่าทำอะไรแบบนี้กับน้องผมเลยถ้าเกิดน้องผมท้องขึ้นมาอะไรเงี้ยผมจะลำบากเอาแค่เนี้ยก็จะไม่มีจะกินกันอยู่แล้วแล้วหลวงตาเขาก็ปฏิเสธบอกว่าไม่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 มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่างเดียวเลยบอกหลวงตาผมมาคุยกับหลวงตาดีๆเพราะผมไม่ได้แจ้งยังไม่แจ้งความเลยยังไม่ไปบอกนักข่าวยังไม่บอกใครเลยผมมาเจรจากับ หลวงตาดีๆนะผมยังไม่ได้ไปอะไรเลยผมสงสารน้องผมเพราะว่าเขาเรียกน้องผมอะไปมีอะไรด้วยจนไม่ไหวจนน้องผมซีดความดันต่ำจนตัวเหลืองเลยผมกลัวว่า คนแถวบ้านผมอะเขาจะมาทำอะไรผมเพราะว่า คนในหมู่บ้านน่ะแถวในหมู่บ้านน่ะเป็นพวกเขาหมดเลยเขาก็เลยบอกว่าทำไมมึงไม่ห้ามน้องมึงล่ะทำไมให้ปล่อยให้น้องมึงไปแจ้งความแบบนั้นล่ะเขาก็เป็นเจ้าอาวาสที่ดีนะถึงเขาจะมีเรื่องแบบนี้แต่เขาก็เป็นเจ้าอาวาสที่ดีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ก็เหมือน
อื
อืม
มนะ
อย่างงี้ดีอีกเหรอคะศีลขาดแล้วไหม
อืม
<chuckles>
นั่นน่ะสิคะ คือก็มีคลิปหลักฐานอะไรที่พอจะให้ข้อมูลกับทางตำรวจได้นะ มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าโอกาสที่อดีตเจ้าอาวาสจะหลุดคดีมีสูงมาก
เหรอ
มีแต่คนบอกกับครอบครัวนะ บอกว่า
อืม
คือเขามีพรรคพวกเยอะ แล้วเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวจะไปอ้างว่าจะไล่ออกจากที่ดินวัดอะคือบ้านเขาอยู่ในที่ดินวัดไงคะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะไม่มีที่อยู่ที่กินเอานา ล่าสุดมีคนบอกเขาอีกบอกว่าถ้าทำให้อดีตเจ้าอาวาสโกรธระวังเขาจะเอาปืนมายิงนะ
อ้าวเหรอ
โอ้โฮ
กลายเป็นคนในครอบครัวก็กลัวเรื่องความปลอดภัยแล้วสิคะมันจะตกอยู่ในอันตรายกันทั้งหมดแล้วอะ
แล้วยังไงอะ ถ้าสมมุติเรียกไปก็ต้องไปบำบัดกามอีก เงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยเหร้อ
โอ มันจะวนมา
มัน
เออ
อยู่อย่างนี้สิคะ
จะต้องยอมเหรอ หรือยังไง มันไม่ถูกอะค่ะ
ค่ะ
เออ
เรื่องนี้เขาก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าใครจะช่วยได้บ้างเนี่ยเพราะว่าอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยตามราวีไม่เลิกด้วยนะคะ
เหรอ
อ้าวเรื่องนี้ถึงนักข่าวพี่แป๊ะพี่เจมส์คะเขาก็เลยพานางสาวบีผู้เสียหายเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนนะคะเขาคาดว่าจะทราบผลประมาณสัก2สัปดาห์ก็จะเร่งรัดนะคะว่าให้ทุกอย่างเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายโดยเร็วที่สุดส่วนอดีตเจ้าอาวาสตอนนี้ประสานไปยังทางคณะสงฆ์อำเภอพระนครศรีอยุธยาสึกแล้วตั้งแต่วันที่7มิถุนายนค่ะ
อืม อ๋อ
อืมอืม
แต่ยังอาศัยอยู่ในวัด
นั่นแหละสิ
งั้นแปลว่าเขายังข่มขู่อยู่นะคะยังข่มขู่ทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเขาเดือดร้อนกังวลใจอะค่ะหลังจากนี้ตำรวจจะออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบแล้วก็ดำเนินตามคดีตามกฎหมายต่อไปอ่ะ
เออ ครับ
แต่ก็
78ปีแล้วนะ
ใช่
แล้วเป็นระดับเจ้าอาวาสพี่แป๊ะ
ค่ะ
เออ 78ปี
อะ ค่อยยังชั่วที่ลาสิกขาไปแล้วนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่ นั้นก็กลัวความไม่ปลอดภัยนะ
ถูกค่ะ
เออ เป็นผู้มี
แล้วสภาพจิตใจเด็กอีก
อิทธิพลหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
นั่นน่ะสิ
เอออ่ะตำรวจจัดการหน่อย
ค่ะ